สวัสดีค่ะ ฟางณัฐวรรณนะคะ คลิปนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนเหมือนฟางนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ฟางมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับการพักผ่อนมากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับนอนแบบหลับยากหลับเย็นแต่ดันตื่นง่าย แล้วเวลาที่เรานอนแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายด้วย พอตื่นขึ้นมามันจะมีอาการปวดคอปวดต้นคอ อันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย จนกระทั่งแบบ ได้มาเจอหมอนเพื่อสุขภาพของแบรนด์แบรนด์หนึ่งมา แล้วแบบพอนอนไปเอามาใช้ดูแล้วมันแบบเฮ้ยถูกจริตรู้สึกว่าตัวนี้มันใช่เลยก็เลยอยากจะมาป้ายยาบอกต่อเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือหมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa นั่นเองค่ะ มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะเปิดออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือถุง refill ไส้หมอนเนาะเขาจะให้มาเยอะๆแน่นๆจุกๆแบบนี้เลย แค่จับๆดูก็รู้สึกเลยว่าเฮ้อมันนุ่มมากๆนะ แล้วก็ยังมีคู่มือการใช้งานให้เราด้วย คู่มือตัวนี้มีภาษาไทยนะคะ จะเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการปรับระดับหมอน แล้วก็เป็นคู่มือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสินค้ารวมไปถึงการทำความสะอาดด้วยนะคะ จะอยู่ในคู่มือนี้เลย แล้วก็พระเอกของเรานั่นก็คือตัวหมอนโคซี่ตัวนี้นั่นเองค่ะ ภายในกล่องก็จะให้มาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตัวหมอนตัว refill ไส้หมอนแล้วก็คู่มือค่ะ ส่วนตัวหมอนนั้นเราก็แกะถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็กางออกปล่อยให้น้องเนี่ยค่อยๆฟูขึ้นฟูขึ้นจนเต็มใบนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆตรงที่ว่าเขาแถมตัวปลอกหมอนมาให้ด้วยนะ นี่นะคะ ตัวหมอนมันก็จะฟูขึ้นฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลูกใหญ่ประมาณนี้เลยเห็นปะ เดี๋ยวเรามาแกะถุงตัวหมอนออกกันดีกว่า แล้วก็สัมผัสตัวหนอนไม่ใช่สัมผัสตัวหมอนข้างในนะคะ ว่าเออมันเป็นยังไง เนี่ย นุ่มมากทุกคนดู นุ่มแบบ ย้ายมุมมานะคะ อารมณ์แบบว่าพร้อมนอนกันเลยทีเดียว นี่ก็คือหมอนของเขานะคะ เห็นลูกใหญ่แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหมอนมาลูกใหญ่อีกแล้ว ก็คือไม่ชอบนอนหมอนลูกใหญ่นอนหมอนลูกใหญ่ๆหนาๆแล้วมันรู้สึกแบบไม่โอเคไม่ถูกจริตอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าหมอนตัวนี้ข้อดีของเขาที่ฟางเลือกตอนแรกเลยก็คือสามารถปรับระดับได้ เราสามารถที่จะเอาไส้เนี่ย ใส่เข้าไปเพิ่มก็ได้ หรือว่าเอาออกมาก็ได้ ให้เราแบบนอนแล้วสบายใจที่สุดอะเนี่ยมันดีมากๆแล้วดูนะเขาให้ปลอกหมอนมาด้วย อันนี้ไม่ใช่หมอนนะ หมอนอยู่ด้านใน ตัวนี้จะเป็นปลอกหมอนนะคะ ซึ่งตัวปลอกหมอนของเขานะคะ จะเป็นปลอกหมอนแบบ AirTag นะคะ เวลาที่เราแบบสัมผัสลงไปอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นนะคะ มันเป็นแบบวัสดุพิเศษเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือสามารถระบายอากาศได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นหมดกังวลว่าเฮ้ยจะมีกลิ่นอับอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่เลยเนาะ แล้วที่สำคัญใครที่ผิวแพ้ง่าย นอนแล้วน่าชอบหน้าเป็นสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสาวๆเนาะ สามารถใช้ปลอกหมอนตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าปลอกหมอนตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ตามต้องการ และที่สำคัญตัวผ้าของเขาเนี่ยแห้งง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว Memory Foam ด้านในกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือฟางแกะหมอนนะคะ ออกมาแล้วเนาะ ออกมาจากตัวปลอกหมอนแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นตัวโฟมด้านในนะ เขาก็จะมีซิปมาให้นะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะเติมตัวเม็ด ไม่ใช่สิ เติมตัวโฟมเนี่ยเข้าไปหรือว่าจะลดก็ได้เนาะ เอาที่แบบว่ามันเข้ากับตัวเราอะ ก็สามารถเติมได้ออกได้เนี่ยคือข้อดีของเขา ก็คือมันสามารถปรับระดับได้ตามที่เราชอบ นี่ ดู โอ้โห คือแบบนุ่มมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Hyper Memory Foam นะคะ เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีเลยนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะทำให้แบบว่าเวลาที่เรานอนลงไปเนี่ยมันจะแบบคืนตัวไว ไม่ยุบไม่ยวบ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ นี่ดู ให้มาแบบเยอะแบบแน่นๆเลยอ่ะ เห็นปะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญก็คือตัว Memory Foam ตัวนี้เวลาที่เรานอนเนี่ยมันจะช่วยกระจายน้ำหนักนะคะ กระจายแรงกดทับ ทำให้เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ปวดต้นคอจะไม่ปวดคอเลย นี่ทีนี้นะคะตามคู่มือเล่มนี้นะคะ ที่เขาแนะนำมาเนาะก็วิธีการใช้หมอนนะคะ เขาบอกว่าใครที่ชอบนอนหมอนอ่าชอบนอนตะแคงเนี่ยแนะนำว่าให้นอนหมอนสูงก็คือสามารถแบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ หมอนสูงแบบนี้เนาะเราก็สามารถนอนได้เลยสำหรับคนที่ชอบนอนตะแคงนะคะ ซึ่งฟางเป็นหนึ่งในนั้นชอบนอนตะแคงมาก ส่วนใครที่ชอบนอนหงายนะคะ ก็ให้นำโฟมออกจากหมอนเนาะเพื่อลดความสูงของหมอน เพราะว่าเขาบอกว่าคนที่ชอบนอนหงายอ่ะน่าจะแบบให้หมอนมันอยู่แบบระดับกลางๆ ไม่ต้องสูงมากนะคะ ส่วนสุดท้ายคนที่ชอบนอนคว่ำนะ คนที่ชอบนอนคว่ำเนี่ยเขาให้นอนหมอนเตี้ย ก็คือต้องเอาเม็ดโฟมออกเลย ใครที่แบบชอบนอนคว่ำเนาะหรือว่าอยากให้หมอนมันต่ำลงนะคะ เขาก็มีตัวนี้เมื่อกี้มาในกล่องด้วยจะเป็นถุงเก็บนะคะ ก็นึกออกแล้วว่าเก็บอะไรก็คือถ้าเราเอาตัว Memory Foam ข้างในเนี่ยออกก็คือสามารถเก็บในนี้ได้เลย แต่ถ้าใครอยากให้มันสูงกว่านี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขามี refill มาให้ด้วยเนี่ย ก็คือสามารถใส่เพิ่มไปในหมอนได้เลยค่ะ ก็รูดซิปเอาเนาะ ตรงนี้แล้วก็จะมีเนี่ยตัวหมอนข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็รูด เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองปรับระดับกัน นี่นะ ถ้าสมมติฟางแบบว่าเออชอบนอนตะแคงใช่ไหมระดับเนี้ยคือเป็นอะไรที่พอดีกับฟางมากเลยอะ จะนอนหงายใช่ไหม คือพอดีไปหมดมันแบบพอนอนลงไปมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าพรึบ ลงไปในปุยเมฆแล้วเหมือนมีอะไรแบบหุ้มเราอยู่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าสบายมากส่วนตรงต้นคอตรงเนี้ยไม่รู้สึกเข็ดอะไรเลยด้วยความที่ตรงเนี้ยมันพอดี พอดีกับเราเลยนะคะแต่ถ้าเหมือนของใครที่แบบว่าเอออยากจะให้มันบางกว่านี้อยากจะให้สูงกว่านี้ก็ปรับได้อย่างที่บอกแต่เหมือนฟางอ่ะชอบนอนตะแคงเขาก็จะบอกว่าให้ใช้หมอนสูงซึ่งตัวเนี้ยฟางจะนอนหงายบ้างเป็นบางครั้งคราว มันสบายมากจริงๆนี่ขนาดยังแบบเออไม่ได้ปรับระดับอะไรเลยนะ พอดีเลย นี่เอาออกซะ จะได้บางลงหน่อย เขาให้มาแบบแน่นจริงๆเมื่อเราได้แบบเออพอใจแล้วนะคะเราก็ปิดซิปเนาะด้านในก่อน นี่ปิดปึ๊บ แล้วเราก็ ค่อยๆนะคะให้มันแบบกระจายไปทั่วนี่อันนี้ก็จะมีความบางลงแล้วนะคะเห็นไหม จะไม่หนาฟูเหมือนเมื่อกี้เนาะ จะบางลง ก็สำหรับคนที่ชอบนอน หงายนอนคว่ำนะคะก็สามารถปรับได้ใครชอบสูงๆก็ใส่ได้เนี่ยคือเยอะมากเยอะจริงๆแล้วยังจะมีรีฟิลมาให้อีกอะ เอาละค่ะทีนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้หมอนตัวนี้นะคะก็คือว่าปัญหาเรื่องการนอนการปวดคอของฟางอะคือหมดไปเลยอันนี้คือเรื่องจริงด้วยความที่แบบ มันนุ่มแบบนุ่มมากแต่ฟางไม่กล้าการันตีว่ามันเหมือนนอนบนปุยเมฆหรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยนอนบนปุยเมฆแต่เวลาที่เรานึกถึงปุยเมฆอะเราจะรู้สึกว่ามันดูนิ่มๆฟูๆใช่ปะก็เลยขอเปรียบเลยก็แล้วกันว่าเหมือนเลยเหมือนมากเพราะว่าเวลาเรานอนลงไปอะ มันจะมีความแบบว่าเหมือนมีอะไรมาห่อหุ้มมันดูนุ่มๆนิ่มๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมนอนรู้สึกปลอดภัยอ่ะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของฟางจริงๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟางเปลี่ยนหมอนมาเยอะมากๆแล้วเวลาเรานอนอ่ะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกอะไรแบบนี้มันรู้สึกแบบ มันรู้สึกเหมือนยังไม่ปลอดภัยเรายังนอนไม่ได้อะไรประมาณนั้นอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของฟางนะแต่ตัวเนี้ยพอนอนลงไปอย่างที่นอนให้ดูอ่ะมันจะพรึบลงไปเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนอะไรแบบพร้อมที่จะรองรับพร้อมที่จะโอบกอดเราอะไรประมาณนั้นทำให้การนอนเนี่ยมันหลับสนิทมากๆนะคะแล้วก็ตื่นมาก็ไม่หงุดหงิดตื่นมาก็อารมณ์ดีจากที่เคยแบบว่าตื่นมาปุ๊บรู้สึกหงุดหงิดแล้วเพราะว่ามีอาการปวดคอบางครั้งก็แบบลุกขึ้นแล้วก็เวียนหัวอะไรเงี้ยเพราะเรานอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ส่วนตัวปลอกหมอนของเขา ตอนแรกอะฟางคิดว่ามันจะแบบอารมณ์เหมือนเราปู topper นอนอะมันจะร้อน มันจะกักเก็บความร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ตัวปลอกหมอนของเขาอะมันให้ความรู้สึกแบบว่าเย็นสบายแล้วนอนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ร้อนไม่หงุดหงิด อันนี้ก็คือแบบชอบมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะฟางอยากให้เปิดใจนะคะ ลองหมอนแบรนด์ Chowa ไปนอนดูนะแบบเออว่ามันดีจริงๆเหมือนที่ฟางบอกหรือเปล่า อันนี้ขอแบบป้ายยาแรงๆเลย ส่วนช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ Shopee แล้วก็ Facebook ของทางแบรนด์นะ และก็สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ตามมาจากคลิปฟางนะคะ ฟางมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ สามารถนำโค้ดเนี้ยไปแจ้งไปใช้ได้เลยนะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่าลืมนะโค้ดส่วนลดนี้เอาไปใช้กันได้เลยสำหรับคนที่ตามมาจากคลิปนี้ค่ะ หมอนตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเขามีรับประกันความพึงพอใจนะคะ เจ็ด วันให้ด้วย ใครที่สั่งหมอนโคซี่ตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ถูกจริตก็สามารถส่งคืนสินค้าได้เลยนะคะ ดีไหมล่ะ ใครที่ได้ใช้หมอนนี้แล้วอ่ะเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆกันบ้างนะคะ จะได้แบบเออช่วยประกอบการตัดสินใจเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ฟางขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฟางมีอะไรดีๆมารีวิวบอกต่อฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ